สวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้ มาเที่ยวทะเลนะคะ ลมแรงนะคะ สแกกเน็ตที่ลิงคอนค่ะ ประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้ ก็ birthday ป้าอ้อมแล้วนะคะ ครบรอบเวียนมาถึง 5455 นะคะ ปีนี้ ถึง 55 ก็คงจะ 55 กับชีวิตนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ รวมทั้งป้าเอง ก็เลยมา โรเบิร์ต you enjoy โรเบิร์ต not answer where โรเบิร์ต you okay มาดูเด็กเล่นน้ำ ทะเลก็สวยอยู่นะเหมือนกันนะทะเล โอ้ยน่ารักนะลูก เขาพาลูกมาเล่น เด็กน้อย สวัสดีค่ะป้อมนะคะ แอบส่องเด็กเล่นน้ำทะเลนะคะ เด็กฝรั่งเล็กๆนี่น่ารักจริงๆเลยนะ ใกล้ๆจังหวัดของจังหวัดลิงคอนนะคะ ที่มานี่สแกกเน็ต ทะเลก็สวยนี่น่าเล่นอยู่ สวยคือหาดทรายมันใหญ่อย่างเงี้ยหาดทรายมันกว้าง ทรายละเอียด สู้เมืองไทยได้อยู่นะหาดทราย เด็กน้อยคนตัวน้อยนะนะคาน น่ารักมาก <laughs> น่ารักมากจริงเลยนะเด็กๆ ทะเล คนเยอะเหมือนกันแต่เดินมาอีตรงคนไม่เยอะ เพราะตรงนี้จะคนไม่เยอะมาก ครอบครัวนี้ก็คุยกันเสียงดังจริง คุยกันสนุกสนาน โรเบิร์ต โรเบิร์ต มิสตีโรเบิร์ต มิสเตอร์โรเบิร์ต you want to go to seaside inside water shower?
No, no. Too cold.
Today okay, not bad, little bit wind. เด็กๆก็สวยๆน่ารักนี่เด็ก กำลังโตนี่น่ารักน่ารัก ได้หนูดีมาคงเพกันสนุกเลยหนูดี มีหลานสาวตัวน้อยอยู่คนหนึ่งหนูดี เห็นเด็กวิ่งแล้วเพลิน โอ้เอาหมอนมาด้วยเลยเนาะมานอน น่าจะมีความสุขเอาเสื่อเอาหมอน Robert, you have to what you call about the electric for fire go?
For what?
Electric for fire go.
Oh, metal detector.
What you call? Huh?
Metal detector.
Metal detector.
Yeah.
น่ามาเดินหาทองหาแหวนเผื่อจะมีใครก็ทำร่วง
Very popular on beaches. People always losing money.
Your mom, she had before she sell.
Yeah. And I think probably still in a cupboard. But really, you need to have a license to use them, really.
Have license also. ที่ประเทศอังกฤษใช้อะไรก็ต้องมี license มันไม่ใช่ว่าจะซื้อมาใช้อะไรได้ง่ายๆนะสวีคู่หวาน อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะเล่นทรายเล่น น่ารัก เด็กน้อยๆเด็กน้อยๆหัวหยองนะมีฝาแฝดนะนี่คู่เขาคนนี้คนนี้คนหนึ่งคนนี้คนหนึ่งเสื้อสีชมพูเป็นฝาแฝดกันแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่โรเบิร์ต say bye bye กันละ
Bye bye.